ผู้ที่ทำหน้าที่เป็นแอดมิน บางทีพอรับบทบาทเป็นแอดมินแล้วไม่รู้ว่าตัวเอง จะต้องทำอะไรบ้างนะหลวงพี่ก็เลยทำเป็นคู่มือบทบาทหน้าที่ของแอดมินให้ อันแรกเลยเนี่ย เ, เมื่อจัดตั้งชมรมแล้วนะ แอดมินของชมรม จะได้รับเชิญให้เป็นสมาชิกของห้องแอดมินตามรหัสของชมรม ดังต่อไปนี้ ถ้าใครมีรหัส จี ศูนย์ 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 หนึ่ง จนถึงร้อยก็จะอยู่ห้องนี้นะห้องแอดมินนี้ จี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ถึง จี ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ ก็จะอยู่ห้องแอดมินที่สอง นะห้องแอดมินที่สามก็คือ จี ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ถึง จี ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้องแอดมินที่สี่ก็คือ จี ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง ถึง จี ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ นะเมื่อกี้นี้เราจะเห็นว่าในในในหน้าลงทะเบียนจะมี ไลน์ ไอ ดี ให้กรอก ไลน์ ไอ ดี ที่กรอกมาเนี่ยหลวงพี่จะเอามาแอดเข้าห้องแอดมินโดยอัตโนมัติเลย นะ งั้นสำหรับที่ผ่านมาเนี่ยแอดมินคนใดท่านใดที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกห้องแอดมินเนี่ยก็ให้คีย์ข้อความข้างล่างเนี่ยส่งเข้าไปตาม ไลน์ ไอ ดี ข้างต้นใครที่ มีรหัสทีมอยู่ในช่วงไหนก็ส่งเข้าไปในช่วงนั้น นะ ก็จะเชิญเข้าไปเป็นสมาชิกของห้องแอดมินต่างๆนะห้องแอดมิน จะมีอยู่ทั้งหมดสามห้อง ห้องแรกเป็นห้องแอดมินภาวนา ใช้ติดต่อรับส่งข้อมูลข่าวสารอนุโมทนาบุญกับคำภาวนาสัมมาอะระหังของชมรมร่วมกัน ห้องแอดมินที่สองเป็นห้องแอดมินอนุภาพอันนี้ใช้ส่งเคสที่เกี่ยวกับอนุภาพสัมมาอะระหังหรือนำอนุภาพสัมมาอะระหัง การภาวนาสัมมาอะระหังที่ที่อยู่ในห้องนั้นไปโพสต์ให้กำลังใจกับสมาชิกที่อยู่ในชมรมของเรา อันที่สามคือห้องแอดมินสนทนาอันนี้เป็นห้องสัพเพเหระทั่วๆไปเป็นการพูดคุยสนทนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเรื่องราวทั่วๆไปหรือการสอบถามปัญหาต่างๆก็จะอยู่ในห้องแอดมินสนทนานะ นั้นสำหรับแอดมิน บทบาทหน้าที่ของแอดมินก็คืออันแรกเลยสรุปยอดคำภาวนาและจำนวนสมาชิกที่ภาวนาของชมรม ส่งไปที่ Bitly จี ศูนย์ เจ็ด สอง Diary ก็คือข้อสามส่งสรุปยอดรายวันก่อนเที่ยงวันตามเวลาประเทศไทย ข้อที่สองก็คือนำสรุปยอดคำภาวนาและจำนวนสมาชิกที่ส่งในข้อหนึ่งเนี่ยโพสต์ในห้องแอดมินภาวนาเพื่อจะได้อนุโมทนา ร่วมกัน ข้อที่สามถ้ามีอนุภาพการภาวนาของสมาชิกในชมรมของเรา นะก็ให้นำอนุภาพการภาวนานั้นโพสต์ในห้องแอดมินอนุภาพ แล้วก็ข้อที่สี่หากเป็นการสนทนาทั่วไป หรือเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น หรือเป็นการสอบถามปัญหา ก็ให้นำโพสต์ในห้องแอดมินสนทนา นะอันนี้ก็แยกแยะหัวข้อเพื่อที่จะได้เกิดความสะดวกในการทำงานของแอดมิน หาเรื่องต่างๆมันจะหาได้ง่ายนะ แล้วข้อห้าก็คือนำยอดสรุปรวมคำภาวนาของทุกชมรมทั่วโลก นะและโอวาทของพระเดชพระคุณหลวงพ่อโพสต์แจ้งสมาชิกชมรมของตนเองในเวลาประมาณห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็นเพื่อจะได้อนุโมทนาร่วมกัน นะงั้นอันนี้ก็เป็นเป็นบทบาทหน้าที่ของแอดมินของแต่ละชมรมที่จะต้องปฏิบัตินะ